เช้านี้ที่บุรีรัมย์ครับ พามาดูโครงเข็นมิตซู สวยจัดนะครับนี่ประตูซ้ายขวา ไม่มีตกเลย พวงมาลัยแต่งนะครับ ดูภายในสวยๆนะครับเป็นโครงเข็นครับ สวยจัดสวยจัด ดูครับตึ๊บเลยเห็นไหมประตูครับ พร้อมล้อแม็กครับ นี่ครบหมดทุกอย่างครับ ที่ปัดน้ำฝน นี่ power ครับตัวนี้มี power ครับ แค่ power ตัวเดียวก็เป็นหมื่นแล้วครับ นี่มีเกียร์พร้อม นะครับ เอาเครื่องมาวางก็ไปได้เลย สวยครับตัวนี้สวย ประตูด้านซ้าย ตึ๊บนะครับ นี่ขายถูกครับมีหม้อน้ำอยู่นี่นะครับอะไร อยู่ด้านนี้นี่ไฟวิน นี่ครับ ไอเสียไอดี พร้อมใช้เลยครับขายถูกครับ สองหมื่นสามพันบาทครับ สองหมื่นสามพันบาทครับ นี่แคสซี งามมากครับ รถคันนี้ สวยจัด นะครับสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ช่างหนึ่งบุรีรัมย์